และนี่ก็เป็นระบบไฟที่ได้เดินมาแล้วนะครับโดยช่าง ท้องถิ่น สวิตช์ มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างจะรกรุงรังอันนี้ผมเป็นคนทำเองนะครับเอาทั้งหมดมาเข้าตู้เมน แต่เดี๋ยวจะทำใหม่ให้เรียบร้อยกว่านี้ดูความ ยุ่งเหยิงด้านบนฝ้ากันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยผมกะว่าจะไม่ทำหรอกครับแต่ว่า ฝ้านี้มันจะต้องปูฉนวนด้วยซึ่งผมจะต้องเป็นคนปูฉนวนเอง แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ งานปูฉนวนของผมเนี่ย มันก็จะยุ่งยากมากๆเลย ยุ่งยากแรกก็คือฝ้าเป็นแบบนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่แต่พอมีสายไฟ ที่พาดไปมา วางไว้แบบนี้เนี่ย ปูฉนวนไปมันจะไม่เรียบร้อยนะครับ ฉนวนจะอยู่บนสายไฟทีนึง ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับฉนวนควรจะอยู่บนฝ้าเท่านั้น สวิตช์ทั้งหมด6ตัว 6 ตัวนี้ ขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นกล่องรวมไว้ตรงนี้ สาย ท่อจะเรียบร้อยเป็นเส้นตรง มีเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับ และนี่ก็เป็นระบบไฟที่ผมได้ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามี ท่อเหลืองๆอยู่ขอบ ขวาซ้าย บนไป มีกล่องด้วยกล่องอันนี้เป็นกล่องที่ เอาไว้รวมสวิตช์6ตัวด้วยกันนะครับผมก็ไว้คุมไฟ ก็จะมีโคม2อันสปอตไลท์อันหนึ่ง แล้วก็มีไฟนอกบ้านด้วย ไฟนอกบ้านด้านซ้ายไฟโรงรถ แล้วก็จะมี เมน เบรกเกอร์ไฟหลักเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กระจายไปสู่ตัวอื่น แล้วนี่ก็เป็นกล่องไฟที่รวมสวิตช์นะครับมันจะดูยุ่งเหยิงนิดนึงแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมเดินสายไฟหลักเข้ามา เป็น L กับ N เข้ามาในนี้ เสร็จแล้วก็เอาสวิตช์ต่อขึ้นมา สวิตช์นี้เป็นสวิตช์แบบทางเดียวนะครับ คือในหนึ่งเส้นเนี่ยมันจะมีไฟทั้งสองเส้นแหละเป็นตัวเปิดกับตัวปิดและตอนนี้ผมก็อยู่บนฝ้าแล้วนะครับเดี๋ยวก็เตรียม ทำความสะอาดแล้วก็ปูฉนวนกันความร้อน ตรงนั้นจะเป็น ตู้เมน ไฟเข้ามาแล้วก็กระจายไปสู่จุดอื่นๆผมเอาไว้ตำแหน่งตรงนี้ ก็ ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับคุมได้ ต่อเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดปิด ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้มีกันดูดด้วยสำหรับปลั๊กนะครับ ปลั๊กเนี่ยมี3สาย 3 สายก็คือสาย N สาย L แล้วก็สายดิน ผมเดินเป็นท่อ PVC สีเหลืองมา ใช้ข้อต่อต่างๆ เพื่อต่อเชื่อมเป็นท่อขดที่โค้งงอได้ ทำให้เราเนี่ยปรับแต่ง shape ของมันได้ ผมจะข้ามจากเหล็กไปก็ใช้ท่อโค้งนี้ช่วยได้ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ตัวข้อต่อตรง ข้อต่อแบบ3ทาง แล้วก็ตัวรัดสายไฟนี้ช่วยในการ ยึดไปกับเหล็กนะครับ บางจุดเนี่ยมันเจาะไม่ได้ แต่ตรงไหนที่เป็นกำแพงที่มันเจาะได้เนี่ยผมก็จะเจาะสว่านไป แล้วก็มีตัวจับยึดท่อไว้ ก็เรียบร้อยกว่าเดิม เยอะครับ เป็นระบบเป็นระเบียบ แล้วก็สายที่ใช้เดินในท่อนี้นะครับ ต้องไม่ใช่สายสีขาว เป็นสายแบบสายเดี่ยวนะครับ สายสีขาวเนี่ยบางทีมันอาจจะร้อนเกินไป เขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ ช่างหรือว่าคำแนะนำในเน็ตต่างๆเนี่ยก็ไม่ให้ใช้สายขาวในการเดินในท่อนะครับ ท่อนี้ก็มีความยากอยู่ตรงที่เราจะต้องเอาสายไฟยาวๆเนี่ย สอดมันเข้าไป สมมุติว่าผมเริ่มจากตรงนี้นะครับ สายไฟเสียบเข้าไป เราต้องดึงดันมันไป ยาวไปจนสุดตรงนู้น แล้วก็วนไปทางนู้นอีก แล้วก็กลับมาที่ตู้เมน เพราะว่าผมอยากให้ไฟเนี่ยมันเป็นไฟกิ่งที่วนรอบบ้าน ก็จะมีทั้งหมด 4 สายด้วยกันนะครับ ไฟในบ้านหลังนี้ จะมีปลั๊ก 2 อัน ปลั๊กในปลั๊กนอก แล้วก็แสงสว่าง แสงสว่างก็จะมี 2 จุด ตรงนู้นคือคุมห้องน้ำเป็น สวิตช์6ตัว แล้วก็อันนี้คุมหน้าบ้าน เป็นสวิตช์อีก6ตัวเหมือนกัน เราไปดูในตู้กันเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะสับ คัทเอาท์ทั้งหมดลงไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้สับไว้ เพราะว่ามั่นใจว่าจับในจุดที่ถูกครับ ในตัวเมน ตู้เมนหรือเบรกเกอร์ของเราเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วแต่ว่าช่างไฟจะเดินไว้แบบไหนนะครับ มันจะมีสายสีต่างๆ ซึ่งถ้าทำถูกต้องเนี่ยสายพวกนี้ จะตามสีมันเลย มันจะไม่มั่วซั่วนะครับ ด้านบนนี้เป็นสายดิน สายดินจะเห็นว่ามี3อัน ผมมีแอร์ตัวหนึ่ง แอร์มีสายดิน อันนี้ปลั๊ก2ตัว แล้วก็ตัวนี้สีดำๆนี้นะครับ มันคือเป็น สายไฟที่ออกไปเป็น ground ข้างนอก เป็น ground rod ที่ตอกลงไปบนพื้นดิน ground rod ของผมเนี่ยเป็นประมาณ2เมตรนะครับ ยาว2เมตรกว่าๆ สายไฟหลักคือเส้นสีดำเข้ามาในเบรกเกอร์หลัก 2ตัว L กับ N L คือลายมีไฟ N คือไม่มีไฟนะครับ แต่ว่าต้องมีด้วยมันเป็นสิ่งที่คู่กันทำให้วงจรเดินได้ครบ ตัวนี้ เป็น N เอามาเสียบไว้ ตัวกันดูดเป็นแบบนี้นะครับ มี L กับ N เสียบเพื่อไปตัวปลั๊กไฟ แล้วก็มีตัว N ของมันโดยเฉพาะเป็นตัวกันดูดเอามาเสียบไว้ตรงนี้ การเดินสายไฟเข้ามาก็เดิน L มาเข้าเบรกเกอร์เลย ส่วน N เดินมาเข้าตัว ground ตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเดินไปเข้าเบรกเกอร์ ส่วนอื่นๆ เดิน N ไปเข้าตัวด้านซ้ายนี้ครับให้หมดเลย แล้วก็ส่วนเส้นที่เป็นสายไฟเดินมาเข้าตัวเบรกเกอร์ สีน้ำตาลจะเป็นสีที่มาเข้าเบรกเกอร์ เท่านั้นครับ ยกเว้นอันที่เป็นเบรกเกอร์กันดูดแบบนี้ จะมีตัว test อยู่ด้วย test ผมลองกดดูนะครับ และในที่สุดระบบไฟนั้นก็เสร็จสมบูรณ์แล้วผมก็ใส่ ตัว ฉนวนกันความร้อนเข้าไปนะครับ นี้ใช้ของ SCG เป็นแบบนี้ครับซองเขียวๆ ไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไง มันจะมาเป็นม้วนแบบนี้นะครับ และเราก็เอามา คลี่ออก ยาวเนี่ย4 เมตรพอดีเลย ซึ่งโชคดีมากนะครับ บ้านนี้ผมกว้าง 4 เมตรพอดี ก็จะจากทางนี้ ไปสุดทางนี้ 4 เมตรพอดี ตอนนี้ปูไปหมดแล้วครับ ถ้าระบบไฟไม่ดีเนี่ย มันจะไม่เรียบแบบนี้นะครับ ระบบไฟเดินใส่ท่อไว้ ปูฉนวนก็จะง่ายหน่อย ฉนวนนี้มีหลายขนาดนะครับ ผมใช้เป็นขนาด 75 มิลลิเมตร ข้างในมันจะเป็นใยเขียวๆ